คำถามบอกว่าถ้าของหายส่วนมากจะมีคนบอกฟาดเคราะห์ไปแค่คิดซะว่าฟาดเคราะห์ไปอันนี้ คือกรรมที่เราต้องชดใช้ไปใช่ไหมนะ ก็ของหายก็หานะหาไม่เจอก็ค่อยคิดว่า เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เป็นเครื่องหมายบอกนะว่าเราเสียของรักของหวงไปหวงแค่ไหนรักแค่ไหนก็อันนั้นแหละประมาณนั้นแหละที่เราเคยไปเอาเขามามันก็จริงของเขาอะนะ คำว่าฟาดเคราะห์เนี่ยก็หมายความว่าถ้าหากเราไม่ติดใจไม่อาฆาตแค้นไม่มาสาปแช่งเขานะ ดีแล้วที่เขามาเอากรรมเก่าของเราไปเป็นกรรมใหม่ของเขาคิดอย่างนี้เนี่ยนะแล้วใจสบายอภัยได้ในที่สุดมันก็เกิดความ รู้สึกว่าเราได้ เอาหนี้อะไรบางอย่างออกจากตัวนะมันจะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเหมือนกับว่าหนี้ของเรานะที่มันค้างคาอยู่เนี่ยมันสลายหายไปพร้อมกับอาการอภัยนะให้อภัยเป็นทาน ที่เกิดขึ้นในใจของเรานั่นแหละ